รายการ
เราพบกันแบบนี้ทางช่อง ETV นะฮะคุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นคงจะเกิดความสงสัยนะฮะเอ๊ะเพื่อนที่เราคบอยู่ด้วย เพื่อนเหล่านี้ที่เราคบเอ๊ะจะเป็นคนดีหรือเปล่าเอ๊ะหรือว่าอีกมุมนึงเขาจะเป็นคนที่แว่ง่ายถ้าเกิดคนไทยบอกเอ๊ะเป็นคนชั่วหรือเปล่าซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าแหมมันตัดสินกันยากนะครับแต่ในยุคปัจจุบันนี้การคบคนถูกหรือผิดจะส่งผลต่อชีวิตเราให้รุ่งหรือให้ร่วงยังไงเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยสนทนาธรรมกันนะครับวันนี้เราได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหานพันธ์สันติพัทโทนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับอาจารย์ครับ
เจริญพรคุณบอยครับแล้วก็เจริญพรท่านผู้ชมรายการ ETV ทุกท่านด้วยเจริญพร
ครับ พระอาจารย์นะช่วงนี้ว่างไหมครับพร้อมจะลงทุนกับผมหน่อยไหมครับ
อันนี้ของพระเนี่ยมีแต่ share for change
อา จารย์
แชร์ไปให้โลกเปลี่ยนแต่แชร์ลูกโซ่นี่ไม่มี
ครับผม นี่ฮะคือแบบนี้คุณผู้ชมหลายๆคนบอกว่าโอ้โหยุคปัจจุบันนี้รู้หน้าไม่รู้ใจคำนี้ยังใช้ได้ตลอดกาลนะฮะ
เจริญพร เจริญพร
พูดถึงหน่อยฮะหลักธรรมการที่เราจะคบคนจะถูกหรือผิดจะรุ่งหรือจะร่วงตรงนี้มีความเกี่ยวพันกับทางพุทธศาสนายังไงบ้างไหมครับ
เจริญพรก็ถ้าที่ญาติโยมคนไทยได้รู้บ่อยๆได้ยินบ่อยๆนะครับที่ก็จะบอกว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิด
อืม
คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลแต่บางคนก็บอกเอ๊ะคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปรับปริญญา
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็มาจากมงคลสูตรนะที่ญาติโยมเคยได้ยินกันซึ่งจริงๆมงคลสูตรเนี่ยก็เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยสิ่งที่ทำแล้วจะประสบความสำเร็จจะประสบความเจริญซึ่งที่รู้กันก็คือจะมีทั้งหมด38ประการแต่ถ้าเกิดท่านใดฟังตัวเลขแล้วเอาไปลุ้นทุกวันที่1และ16อันนี้จะเริ่มไม่เจริญละ
<laughs> ครับ อืม ครับ <laughs> ครับ
เพราะหวยไม่ทำให้ใครรวยอย่างยั่งยืน
อืม
กลับมาที่มงคลที่ว่าเนี่ยก็จะสอดคล้องกับที่ทางคุณบอยกำลังชวนท่านผู้ชมคิดเมื่อกี้ว่าคบคนถูกหรือผิดชีวิตรุ่งหรือร่วงเพราะว่าทั้ง 38ประการเนี่ย2ข้อแรกเริ่มต้นด้วย1คือ
อืม ครับ
อเสวนาจะพาลนังไม่คบคนพาล
ผ่าน
อันที่สองคือบัณฑิตานันจะเสวนาก็คือคบบัณฑิต
อืม
ฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นเลยแต่ว่าอยากชวนให้เห็นหลักการก่อนว่าชีวิตเจริญหรือไม่เจริญเนี่ยในพระพุทธศาสนาเนี่ยอาจจะฝากไว้ที่ปัจจัยภายนอกก่อนเบื้องต้นเลยนะเหมือนกับ2ข้อแรกนั่นแหละหนึ่งคืออย่าไปคบคนที่เขาไม่ค่อยโอเค
ครับครับ อืม อืม
กับอันที่2ก็เรื่องเลือกคบคนที่โอเคด้วยเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดเรายังไม่รู้จักคิดได้ด้วยตัวเองหรือแม้กระทั่งคิดได้ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย
อืมอืมครับ อืมอืม
บางทีไปคบคนพาลอาจจะเผลอไผลเหมือนกับตอนนี้ที่ได้ข่าวว่าหลายคน
อืม
ได้เปลี่ยนที่นอนไปอยู่ในเรือนจำเรือนใจเนี่ยนะ
ครับ
ก็เพราะส่วนหนึ่งคือตอนแรกก็เอ๊ะดูน่าไว้ใจได้นี่นา
อ่าเหมือนเป็นคนดีเลยนะ
ใช่ฮอนแต่ว่าสุดท้ายนั่นแหละฮอนก็ทำให้ลำบาก
อ่า ครับ
ซึ่งอันเนี้ย พูดถึง ในสิ่งที่พระเจ้าสอนนะท่านจะบอกว่าสังวาเสนะสีลังเวทิตพัง
อืม
แปลว่าพึงรู้ว่าปกติใครเป็นอย่างไรศีละเนี่ยแปลว่าปกติ
ครับ
รู้ได้ด้วยการอยู่ร่วมกันฉะนั้นมันต้อง
อืม
อย่างที่เขาบอกว่า นานดีมันจะดีนาน ดีนานมันถึงจะนานดี
อืม นั่นดี
ฉะนั้นก็ต้องดูกันไปนานๆศีลังนอกจากแปลว่าศีลแล้วก็แปลว่าปกติได้ด้วย
<laughs> ครับ อืม
ฉะนั้นในมุมแบบนี้ก็อย่าพึ่ง ฝรั่งเขาบอกว่า don't judge a book by its cover อย่าไปตัดสินหนังสือแค่เพียงหน้าปกอย่าไปตัดสินว่าใครใจสะอาดหรือสกปรกเพียงแค่หน้าตา
ครับ อืม อืม
บางทีใส่สูทดูดีเนี่ยตั้งใจมาหลอกก็ต้องทำให้ดูน่าเชื่อถือหน่อย
อืม ครับ
คราวนี้ถ้าเกิดสรุปในแง่ของลักษณะที่จะให้รู้เบื้องต้นก่อนเลยนะครับว่าใครควรคบหรือไม่ควรคบคบแล้วจะผิดหรือจะถูก
อืม
จะร่วงหรือจะรุ่งเนี่ยก็ต้องดูกันเลยว่าคนพาลเนี่ยเอาความหมายคนพาลก่อนเลยดีกว่า
ครับ
คนพาลเนี่ยในพุทธศาสนาเนี่ยภาษาบาลีคนพาลแปลว่าคนที่มีชีวิตอยู่โดยสักแต่ว่าหายใจไปวันๆไม่ก่อให้เกิดประโยชน์สักแต่สร้าง
อ๋อไม่ก่อให้เกิดประโยชน์
carbon footprint บนโลกนี้แต่ว่าไม่ได้ทำอะไรให้ดีๆเหมือนกับพุทธศาสนาสุภาษิตของโรงเรียนเทพศิรินทร์เนี่ยก็บอกนัสยาโลกวัฒโนอย่าเป็นคนรกโลก
<laughs> เออ ครับ ครับ อาครับ
โบราณบอกว่ารกคนดีกว่ารกหญ้าแต่ถ้ารกคนบ้าๆรกหญ้าดีกว่าคน
ครับ นี่เหมือนเกิดขึ้นมาเพื่อให้มันเต็มจำนวนคนแค่นั้น
ใช่ใช่ครับอันนี้คือความหมายว่า
<laughs> เออครับ
คนพาลคือคนที่เกิดมาก็ทำให้โลกแบบมี population เพิ่มขึ้นเฉยๆหายใจทิ้งไปวันๆในขณะที่บัณฑิตเนี่ยแปลว่าผู้ดำเนินชีวิตด้วยปัญญา
ครับ อืม
ฉะนั้นลักษณะของคนที่เป็นคนพาลก็คือ ทุจินตาจินตีคิดก็คิดชั่วขออภัย
อืม
ทุพภาสิตาภาสีพูดก็พูดชั่ว
อืม
ทุกกตะกรรมการีเวลาทำก็ทำชั่ว
อืม
อันนี้คือลักษณะของคนพาลเด่นๆ
ครับ
3ข้อส่วนบัณฑิตก็ตรงกันข้ามเลยเรื่องของสุจินตจินตีคิดก็คิดดี
อา ครับ
สุภาษิตภาสีพูดก็พูดดี
อืม
สุกตะกรรมการีเวลาทำก็ทำดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมี
อื ม
short term และ long term ด้วยเนาะฮอนหมายว่าเช่นหลายคนเนี่ยที่เป็นคนพาลเวลาคบหาหรือเวลาฟังเบื้องต้นมันอาจจะเหมือนจะดูดี
อืมครับ ครับ
แต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันมีความโหดร้ายมีความ เข้ามาทำร้ายเยอะ
อืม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 
ในขณะที่คบบัณฑิตเนี่ยบางทีช่วงต้นๆอาจจะดูเหมือนลำบาก
ครับ
อะไรก็จะต้องทำให้ถูกอะไรก็แต่ว่าระยะยาวมันจะดูแลปกป้องคุ้มครองชีวิตของคนคนนั้นฉะนั้น
อืม ครับ
สรุปตรงนี้ก็คือว่า จะดูว่าถูกหรือผิดอ่ะบางที มันต้องดูกันยาวๆ
นานๆ
เหมือนที่เขาบอกว่าพ่อแม่รังแกฉัน
ครับ
พ่อแม่ที่ ดูแลลูกทุกสิ่งเลยให้ ตามใจลูกลูกร้องลูกดิ้นก็ซื้อให้อันเนี้ยระยะสั้นเหมือนกับรักลูก
อ่าครับ อืม
แต่ระยะยาวกำลังทำให้ลูกเป็นคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ไม่ยอมพึ่งพาตัวเอง
อืม
สุดท้าย ก็ลำบากอันนี้ที่เขาว่าพ่อแม่รังแกฉันและจริงๆไม่ใช่พ่อแม่คนรักคุณครูแม้กระทั่งพระเช่นพระบางรูปอาจจะตามใจญาติโยม
อืม ครับ อ่า ครับ
นะครับ โยมเอาสังฆทานมีปลากระป๋องมีมาม่ามาถวาย หลังเที่ยง
อ่า
จริงๆพระถ้ารับประเคนหลังเที่ยงเนี่ยพระอาบัติมีความผิดแต่บางทีพระท่านก็เกรงใจโยมไม่บอกโยม
อ่า ครับ ไหนๆก็มาแล้วนะ
ไหนๆก็มาแล้วจะได้ไม่เสียเวลาสองฝ่าย
อ่า ครับ
ท่านก็เกรงใจโยมก็รับไปแล้วก็ไปปลงอาบัติ
โอ
อันนี้ระยะสั้นเหมือนจะหวังดีกับโยมแต่จริงๆมันคือทำร้ายระยะยาวทั้งกับโยมทั้งกับพระศาสนาเพราะสุดท้าย
้ อืม นี่
โยมก็ไม่รู้ว่าอ้าวจริงๆแล้วการถวายอาหารหลังเพลเนี่ย
ครับ อ่า
ผิดพระรับแล้วก็ผิดฉะนั้นการที่พระ
อืม ครับ
ใช้วิธีพูดแบบที่มันเหมาะสมกับกาลเทศะเขาก็บอกอาโยมวางไว้เฉยๆก็ได้นะ
ครับ
อาตมารับสังฆทานให้ได้แต่รับประเคนไม่ได้เพราะว่าถ้ารับตอนนี้จะเป็นอาบัติอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ๋อ
ฉันก็สรุปว่าในส่วนนี้คือระยะสั้นและระยะยาวต้องดู
ครับ
บางอย่างเนี่ยเขาบอกว่า ตอนต้นสู้ทนทุกข์จะได้สุขเมื่อตอนปลายตอนต้นชอบสบายจะได้ร้ายเมื่อปลายมืออันนี้สำคัญมากื
อืม อ ม
เพราะส่วนใหญ่ที่คนพาลหรือคนไม่ดีเนี่ยเขามาหลอกให้เราไว้ใจเชื่อใจได้อะเพราะส่วนใหญ่เขาเอาผลประโยชน์มาให้เห็นก่อนเอาความหวานมาล่อ
อืม ครับ อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราคิดว่าเสียแค่นี้เสียนิดๆหน่อยๆแต่อะไรที่ได้รออยู่เยอะแยะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราได้จริงๆด้วย
อืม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 
ส่วนใหญ่แชร์ลูกโซ่ work ได้ก็เพราะแบบนี้
อ่าสปอยก่อนรอบแรกอืม
สิ่งสำคัญคือ มัน สำคัญคือมันไม่เฉพาะเรื่องของแชร์ผลประโยชน์หลายๆอย่างในโลกนี้เป็นลักษณะอย่างนั้นฉะนั้นเว
ครับครับ อ๋อ
ลาจะคบใครเนี่ยมันด้านหนึ่งคือมันฟ้องใจของเราอยู่แล้ว
ครับ
เหมือนกับถ้าเกิดเราเป็นคนที่ใส่ใจเรื่องถูกเรื่องผิด
อืม
เวลาเราเจอใครที่พยายามทำในสิ่งที่มันไม่โอเคเนี่ย
อืมอืม
เราจะรู้ว่าเอ้ยอย่างนี้ไม่ดี
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราไม่เป็นแบบนั้น
อืม
นั่นแหละส่วนใหญ่เราจะ พาตัวเราเองเนี่ยไปใกล้คนคนนั้นเอง
ครับ อืม
อาจารย์พร
ถ้าที่ผมฟังพระอาจารย์บอกว่าเอาเป็นแบบลักษณะนะทั้งคนพาลกับคนที่เป็นบัณฑิต
อาจารย์พร
ส่วนใหญ่สามอย่างหลักๆก็คือคิดทำดีทำชั่วนะฮะคิดดีคิดชั่ว
อาจารย์พร
พูดดีพูดชั่วกระทำดีทำชั่วถ้าเกิดคนพาลสักวันหนึ่งจะเป็นบัณฑิตได้ไหมพระอาจารย์
ถ้าในทางพุทธศาสนาเนี่ย
<laughs> เออ
เป็นสาเหตุที่เรามาคุยกัน
ฮะ
ถามว่าทำไมต้องสุขใจไปกับธรรมแล้วโยมกำลังนั่งดูทีวี
ครับ
ETV ทำไม
อ่ะ
ก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะเกิด education
<laughs>
แล้วนำไปสู่ enlightenment
อ่า ครับ
การรู้แจ้งหรือการภาษาพระคือตรัสรู้ซึ่งมันก็คือการปิ๊งแวบรู้ขึ้นมาเปลี่ยนได้ฮอนและนี่เป็นสาเหตุที่ทำไมพระเจ้าถึง
อืม อืม ฮะ
ตรัสสอนทำไมพระถึงต้องทำหน้าที่ที่บอกว่าเป็นกัลยาณมิตร เพราะถ้าเกิดเราซึ่ง
อืม
คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี ซึ่งมันเป็น3หลักใหญ่3กรรมในพุทธศาสนา
อืม ครับ
มโนกรรมวจีกรรมและก็กายกรรม
อ่า
เมื่อใดก็ตามที่บางทีเราได้ยินวจีกรรมของคนที่เขาเป็นบัณฑิต
อืม
แล้วเราเกิดรู้แจ้งเห็นจริง นึกสภาพง่ายๆเหมือนในห้องมืดๆห้องหนึ่งฮะ
ครับครับ
บัณฑิตที่เขาพูดประโยคเดียวอ่ะมันเหมือนนิ้วที่มาสับสวิตช์ให้ไฟในห้องมันเปิด
อ่า อืมฮะ
คนพาลที่มืดบอดมองไม่เห็นอยู่พอได้เห็นแสงสว่างแบบนี้ก็อาจจะเห็นแล้วว่าอันนั้นเป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนั้น แล้วสุดท้ายก็จะเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเอง
อืมอืม ครับ
เปลี่ยนจากทุจจินตะจินตีก็จะเปลี่ยนมาเป็นสุจินตะจินตีมาคิดดีได้บ้าง
อืม
แล้วเมื่อคิดดีได้เวลาพูดมันก็จะเริ่มพูดดีแล้วก็ทำดีตามมา
อืม
ฉะนั้นอันนี้ถึงเป็นเรื่องสำคัญว่า ถ้าเรา ถึงแม้จะคิดไม่ถูกพูดไม่ถูกทำไม่ถูกแต่เมื่อมีกัลยาณมิตรมีเพื่อนที่ดีมีคนมาให้ข้อคิดแล้วเราเปลี่ยนจากมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบอันนี้โอกาสที่จะเปลี่ยนเนี่ยมีตามมาแต่ปัญหาก็คือ
อืม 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 ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยฮอนตัวคนที่มีมิจฉาทิฏฐิอ่ะเขาเปลี่ยนความคิดยากมาก
เพราะ
มันเหมือนแผ่นเสียงตกร่อง
อืม
ฉะนั้น อันนี้ก็ต้องชวนสองอย่าง
ครับ
หนึ่งคือแม้เขาจะบอกว่าอย่าคบคนพาลอย่าเข้าใจว่าอย่าคบคนพาลหมายถึงว่าอย่ายุ่งกับคนพาลเลย
อืม อ่า
ไม่งั้นคนพาลก็จะไม่มีโอกาสเปลี่ยนความคิดเลย
ครับก็จะไปอยู่ในกลุ่มของคนพาล
ใช่ฮอน
อ่า
ฉะนั้นถามว่าเราถ้าเราเข้มแข็งพอเราแนะคนที่เขาคิดไม่ถูกได้ไหมแนะได้แต่เราต้องหากุศโลบาย
อืม
แล้วเราก็เชื่อเถอะว่าในทางศาสนาเชื่อว่าคนพัฒนาได้และต้องพัฒนา
อืม อืม
ฉะนั้นอันนี้สำคัญเลยคือขอให้วางใจให้เป็นไม่ใช่เราคิดในแง่รังเกียจคนไม่ดีแต่ที่พระเจ้าบอกว่าอย่าคบคนพาลเพราะว่าถ้าเกิดไปคลุกคลีด้วยเนี่ยถ้าเราไม่ได้เข้มแข็งพอโอกาสที่เราจะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวมีสูงมาก
อืมอืม อืมอืม อืม
เพ ราะมันเป็นธรรมชาติของการคบพระเจ้าบอกว่ายังเวเสวติตาทิโสคบคนเช่นไรมันก็เป็นคนเช่นนั้น
อืม นี่
ในโลกยุคปัจจุบันเขาเรียกว่า the law of attraction คนประเภทไหนก็ดึงดูดคนประเภทนั้นฉันถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ต้องเริ่มจากนี่แหละรู้ก่อนแต่ตอนนี้ไอ้ความยากคือคนที่ไม่ดีอ่ะโดยมากไม่รู้หรอกว่าตัวเองไม่ดี
อืม อืมอืมครับครับพระอาจารย์ครับคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนผมนะตอนสมัยเรียนหรือว่าตอนทำงานมันมีคำคำหนึ่งที่บอกว่าการคบเพื่อนคบคนเนี่ยมันต้องคบแบบหลากหลาย
อาจารย์พร อาจารย์พร อาจารย์พร
อย่างเช่นตอนเรามีความสุขก็คบอีกกลุ่มหนึ่งช่วงเวลาที่เราเฮ้ยเรากำลังมีเรื่องแล้วล่ะก็ต้องคบอีกกลุ่มหนึ่งแบบแบดๆหน่อย
อาจารย์พร
วิธีการคบแบบนี้พระอาจารย์มันว่ามันเป็นการถูกต้องตามหลักธรรมยังไงบ้างไหมพระอาจารย์
อาจารย์พร ก็ในเบื้องต้นเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ารู้จักกับคบหาเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
อืม ครับ
รู้จักคบหาซีปึก
อ่า
มันไม่เหมือนกันเลย
มันแยกความลึกซึ้งเหรอ
ใช่ครับอย่างในแง่ของที่บอกว่าอย่าคบคนพาลในที่นี้เหมือนกับในคำว่าเสวนาที่เราบอกเสวนาจะพาลานังบัณฑิตานันจะเสวนาคำว่าเสวนาตัวนี้มันแปลว่าเสพหรือเสวนาหรือซ่องเสพพูดง่ายๆในแง่การอยู่มันจะคลุกคลีไม่ใช่แค่รู้จักเฉยๆ
ครับ อืม อืม
ฉันแค่รู้จักว่าคนนี้ชื่ออันนี้ไม่ได้หมายความว่าคบกันถูกไหมฮอนเหมือนกับเวลาเขาถามว่าเอ้ยเป็นคบเป็นเพื่อนคนนี้เปล่า
ฮะฮะ
รู้จัก
แต่รู้จักเฉยๆอ่า
รู้จักเฉยๆใช่ครับดังนั้นความหมายเช่นเดียวกันการที่เรารู้จักคนพาลเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องแปลกเราไม่ได้บอกว่าอ๋อพอเห็นว่าคนนี้ไม่ดีปุ๊บไม่รู้จักเลยมันก็ไม่ได้ในสังคมโลกที่บางทีมันต้องมีเรื่องมารยาท
อ่า อืม ครับ
อันนี้ก็ว่ากันไปแต่ในแง่การที่พาตัวไปใกล้ชิดคนคนนั้นไปเรียนรู้จากเขาไปเที่ยวด้วยกันไปคบหากันอันเนี้ยคือจะเป็นเลเวลที่เรียกว่าคบละ
อืม อืม
ฉะนั้นในแง่การรู้จักหลากหลายอ่ะดีเราต้องเห็น
ครับ
beauty of diversity
อืม
และอย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ว่าบางครั้งเนี่ย ถ้าเราเข้มแข็งพอเราอาจจะเป็นกัลยาณมิตรช่วยให้คนพาลบางคนเปลี่ยนเป็นบัณฑิตก็ได้แต่ต้องถามว่าเราอ่ะเป็นบัณฑิตผู้ฉลาดพอหรือยัง
อืม ครับ พอหรือเปล่า <laughs> อ่ะ
เพราะบางทีอ่ะเหมือนกับ นึกสภาพคนที่จะช่วยคนตกน้ำก็แล้วกันฮอนถ้าตัวเองยังว่ายน้ำไม่แข็งอ่ะ
ครับ อืม
แล้วโดดลงไปช่วยอ่ะดีไม่ดีก็เรียบร้อยไปด้วย
เหมือนจะดึงเขาแต่สุดท้าย
ก็โดนเขาดึงลงไปใช่แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะช่วยตัวเองไม่เข้มแข็งพอไปหาห่วงยางมาสิไปหาไม้ไผ่มา
เขาดึงเรา ครับ อืม
อย่างเงี้ยก็สามารถช่วยได้เหมือนกันพูดง่ายๆก็คือมันมีวิธีการอื่นในการช่วยถ้าตัวเราไม่เข้มแข็งพอ
ครับ
ฉะนั้นในแง่การคบ รู้จักไม่เหมือนกันก็รู้จักให้หลากหลายแต่คบเนี่ยต้องเลือกแล้วก็พิจารณาให้ดีเพราะว่าโอกาสที่
อืม อืม
เวลาเอาง่ายๆเลยแม้กระทั่งคนไม่ดีอ่ะเรายังไม่ทันได้คบเลย
อืม
แต่ว่าพอคนรู้ ว่าเราไปคลุกคลีกับคนนี้ซึ่งโอ้กักตุนสลากขายออนไลน์แบบโกงๆหรือมีเรื่องของลดหนีภาษีอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม อืม
เราก็เสียความน่าเชื่อถือไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทางที่ยังไม่มีใครรู้อะไรเลย
อืม
ในพระพุทธศาสนาเนี่ยระวังเรื่องนี้ค่อนข้างมากฉะนั้น โอกาสที่ถ้าสมมติว่าเข้าไปใกล้แล้วบังเอิญเผลอไผลไปเห็นผิดเป็นชอบเนี่ยมันจะมีสูงฉะนั้นแค่แวบเดียวที่เห็นผิดชีวิตก็ร่วงได้ทันทีใช่ครับ
ครับ ฮะ ในทางกลับกันพระอาจารย์ถ้าเราคบคนโอ้คนดีบัณฑิตเลยคนนี้เรียนเก่งเรียนฉลาดอยู่ในกลุ่มนี้ แต่อีกมุมหนึ่งมันเกิดความกดดันโอ้โหปัจจุบันนี้เราอาจจะเห็นข่าวนะพระอาจารย์นะฮะที่แบบเด็กกระโดดตึกเพราะความกดดันเพราะการแข่งขันสูงถ้าเราคบกับบัณฑิตมากๆเกินไป
เจริญพร
มันจะมีผลเสียบ้างไหมฮะอาจารย์
คือถ้าถามอาตมาต้องแยกก่อนว่าบัณฑิตแบบในทางธรรมกับบัณฑิตที่ญาติโยมมีปริญญาบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตไม่เหมือนกัน
อ่า อ่า
ถ้าเกิดบัณฑิตที่แท้จริงที่ดำเนินชีวิตด้วยปัญญาเนี่ยเขาจะไม่เครียดและไม่ทำให้คนอื่นเครียด
อืมต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อน
และ ต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนฉะนั้นคนเรียนเก่งหรืออะไรที่คุณบอยว่าเมื่อกี้ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นบัณฑิตนะคนเรียนเก่งแต่เอาความเก่งไปใช้ในโกงฉลาดแกมโกงอันนี้เราก็เคยได้ยินอยู่บ่อยๆร.5เนี่ยท่านบอกเลยด้วยความเป็นห่วงว่าสมัยทำให้คนรู้หนังสือใหม่ๆเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า
อ่า อ่า อืม ครับ
ถ้าเกิดไม่มีเรื่องจริยธรรมคุณธรรมไปด้วยเนี่ยการให้คนรู้มากก็อาจจะยิ่งโกงได้มากนะก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังฉะนั้นหนึ่งคือแยกแยะให้ได้ก่อนว่าบัณฑิตในความหมายทางธรรมคือดำเนินชีวิตด้วยปัญญา
อืม ครับ
รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
อืม
คิดในเรื่องที่ดีพูดในเรื่องที่ดีทำในเรื่องที่ดี
ครับ
ฉะนั้นคนที่เป็นบัณฑิตเนี่ยแม้เวลาเขาอยากจะช่วยคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่าเอาสิ่งที่ตัวเองเห็นว่าดียัดเยียดไป
อืม
พระเจ้าเนี่ยตรัส ที่หนึ่งบอกว่าตุมเหหิกิจจังอาตปังอาขาตาโรตถาคตาแปลว่าตถาคตเนี่ยเป็นผู้บอกเท่านั้นส่วนการทำความเพียรเป็นหน้าที่ของเธอทั้งหลายพูดง่ายๆเหมือนคือพระเจ้าชี้ทางให้
อืม ครับ
ส่วนเดินไม่เดินเนี่ยเป็นเรื่องของเราละ
อืม
ครูที่คนที่เป็นกัลยาณมิตรเพื่อนที่ดีหน่อยเนี่ยบางทีเขาก็จะรู้ว่าคนคนนี้มีความรั้นฉะนั้นบางทีอาจจะต้องมีกุศโลบายมาในการทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
อืม ครับ
ฉะนั้นไอ้อันเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ยากหน่อยแต่ว่าถ้าถามว่าใครสมมติว่าคนท่านผู้ฟังกำลังฟังอยู่หรือเนื่องจากเป็นโทรทัศน์เพื่อการศึกษาเผื่อครูฟังอยู่อยากไปช่วยเป็นกัลยาณมิตรเป็นบัณฑิตไปให้คนที่เขาคิดไม่ถูกเปลี่ยนแปลงชีวิตอันนี้ฝากกัลยาณมิตรธรรมไว้7 ข้อ
อืม ครับ อืม อืม ครับ
ซึ่ง3ข้อแรกเนี่ยเรียกปิโยน่ารัก2ครุน่าเคารพแล้วก็3ภวิโยน่ายกย่องจะเห็นว่า3ข้อแรกเนี่ยเป็นเรื่องของคุณสมบัติที่เห็นได้จากภายนอก
ครับ อืม
ซึ่งต้องบอกว่ามันต้องมาจากข้างในเนาะความน่ารักไม่ใช่แกล้งทำน่ารักเกินปุยมุ้ยอันนี้ไม่ใช่แต่เป็นเรื่องของการที่ข้างในหวังดีกับคน
ครับ อ่า ครับ
หนักแน่นน่าเคารพแล้วก็น่ายกย่อง
อืม อืม
เพราะมีคุณสมบัติที่ทำให้คนเห็นแล้วก็รู้สึกอยากจะฟังอยากจะอยู่ใกล้อยากจะทำตามอันนี้คือ 3ข้อแรกพอคนเขาพร้อมจะฟังแล้วข้อที่4คือว่าตาจะรู้จักสื่อสารรู้จักพูด
ครับ อืม
ให้คนเข้าใจแล้วก็ข้อที่5เนี่ยวัจนคโมอดทนต่อการพูดซึ่งการพูดนี้ความหมายมีทั้งสองด้านหมายความว่าเวลาเราจะแนะนำใครให้เขาเปลี่ยนแปลงวิธีคิดวิถีชีวิตได้เนี่ยเขาเชื่ออย่างนั้นมาตลอดชีวิตเขาฉะนั้นเวลาเราฟังพูดครั้งเดียวเขาจะเปลี่ยนแปลงไม่น่าใช่
ครับ
โยมฟังรายการนี้อยู่ครั้งเดียวไม่น่ารอดต้องดูครั้งต่อไปด้วยดูบ่อยๆ
อืม ครับ
อันนี้คือวจนคโม
อืม
อดทนต่อการพร่ำสอนในขณะเดียวกันบางทีมีคอมเมนต์กลับมาเพราะว่าเขาไม่ชินกับวิธีคิดแบบนี้เขาสวนเรามาเราก็ต้องอดทนต่อการพูดของเขาด้วยอันนี้คืออดทนต่อถ้อยคำ
ครับ อืม ครับ
ข้อที่6เนี่ยคือเรื่องของคัมภีรัญจกถังกตาแปลว่ารู้จักพูดเรื่องที่ยากลึกซึ้งให้เข้าใจง่ายเพราะไม่งั้น
อืม
คนเนี่ยพร้อมที่จะหนีจากสิ่งที่มันยากอยู่แล้ว เหมือนรายการวันนี้สุขใจไปกับธรรม
ถูกต้องฮะ ครับ
ถ้าทำมายากๆ คนก็ไม่รู้จะเอาธรรมะไปลงมือทำยังไงใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ได้คุณบอยมาได้โปรดิวเซอร์ได้รายการดีๆอย่างนี้คนอาจจะพร้อมละ
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเขาพร้อมข้อสุดท้ายเลยค่ะโนจัตถาเยนิโยชเย
อืม
ไม่ชักชวนไปในอาถานะ ไม่ได้ชวนทำเรื่องที่ไม่ควรทำ
ครับ อืม
ฉะนั้นความหมายแฝงก็คือว่าชวนไปทำเรื่องที่ควรทำอย่างสุขใจไปกับธรรมนี่แหละ
ครับ
ธรรมะเอาไปลงมือทำฉะนั้นถ้าเกิดเรามี7ข้อนี้เราจะสามารถช่วยให้คนที่เขาอาจจะคิดผิดพูดผิดทำผิดอยู่
อืม
หรือที่บอกว่าเราเป็นคนพาลเขาเป็นคนพาลเนี่ยเขาได้เปลี่ยนเป็นบัณฑิตได้
อืม อืม
สำคัญเลยพระเจ้าตรัสว่า คนพาลที่รู้ตัวเองว่าเป็นคนพาลมีโอกาสเป็นบัณฑิตได้บ้าง
โอ้จริง
เพราะว่าถ้าเกิดรู้ตัวเนี่ย
ครับ
มีโอกาสแก้ไข
ใช่
ปัญหาส่วนใหญ่ <laughs> คือคนที่ไม่ดีหรือ
แล้วยังไม่รู้ตัวไงฮะ
จะไม่รู้ตัวส่วนใหญ่ฉะนั้นบางทีถึงต้องการกัลยาณมิตรไงครับต้องการ
อืม ครับ
คนที่มาบอกว่าเป็นกระจกสะท้อนว่าเอ้ยเนี่ยคุณกำลังคิดอย่างนี้อยู่นะซึ่งระยะยาวยังไงไม่มีทางที่จะเจริญได้
อืม ครับ
ซื้อหวยอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้าย ได้มามันก็มีความรู้สึกว่าเงินมันร้อนน่ะเงินมันได้มาง่ายมันก็เสียไปง่าย
ครับ อืม
ยกตัวอย่างหรืออบายมุขทั้งหมดอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องเช่นเดียวกัน
ครับ
เราจะไปรวยหรือจะไปเจริญเพราะเรื่องเหล่านี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ครับ
อันนี้เป็นหลักการที่เราสามารถทำได้ปฏิบัติได้ด้วยตัวเราเองแต่ถ้าเรามองในมุมกว้างขึ้นมาอีกหน่อยในมุมของสังคม
เจริญพร เจริญพร
หน้าที่หน่วยงานต่างๆพวกนี้มันมีส่วนสำคัญยังไงไหมครับพระอาจารย์ครับ
มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยฮอนเพราะว่าภาพในพุทธศาสนาเนี่ยอันแรกที่ต้องชวนคุณบอยและก็ทุกท่านเห็นก่อนคือพุทธศาสนาให้ความสำคัญกับทั้งปัจเจกแล้วก็สังคม
อืม อืม
แต่ละคนในระดับเนี่ย ระดับคนต่อคนอย่างนี้ใช่ไหมฮอนการที่คนคนหนึ่งเป็นกัลยาณมิตรให้อีกคนคนหนึ่งมันทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ย คิดถูก
อืม
และชีวิตก็รุ่งได้
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าเกิด ไปเจอคนไม่ดีเข้าผลกระทบมาปุ๊บชวนไปในทางไม่ดีแล้วอันนี้ก็อ่อนต่อโลก
อืม
ก็เรียบร้อยตามไปอย่างนั้นก็ได้
อืม
คราวนี้ในครอบครัวก็ดีในโรงเรียนก็ดีวัดก็ดีในองค์กรก็ดีที่มันเป็นสังคมเนี่ยมันคือตัวสำคัญที่ทำให้มีค่านิยมมีวัฒนธรรมแบบหนึ่งที่ทำให้คนที่อยู่ในสังคมนั้นเป็นแบบนั้น
อืม อืม ครับ
เหมือนกับสมมติว่าตาแม่โตมาถามว่าทำไมถึงได้บวชยาวมาจนทุกวันนี้ก็เพราะตั้งแต่เด็กๆโยมพ่อโยมแม่สนใจเรื่องธรรมะอาตมาได้บวชเรียนพระฤดูร้อนตั้งแต่อายุ7ขวบ
ฮะ อืม
บวชพระฤดูร้อนแล้วก็ประทับใจก็บวชทุกปีจนจบป.6 11 ขวบก็บวชยาวมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิด ในสังคมเนี่ยเรามีค่านิยมแบบไหนโอกาสที่ทำให้คนในสังคมืนั้นเป็นแบบนั้นก็มีสูงเหมือนเวลาเขาบอกว่าญี่ปุ่นโอ้ขนาดแผ่นดินไหวขนาดเกิดวิกฤตทุกคนยังเข้าแถวเข้าคิว
อ ม อืม ครับ ดูเป็นระเบียบ อ่า
แล้วเวลามีเหตุเกิดอะไรมีคนเคยแชร์ภาพมอเตอร์ไซค์ในไต้หวัน
ครับ
รถติดมากๆยังแถวคิวเรียงหนึ่งเลยไม่มีปาดซ้ายปาดขวา
อืม
นี่คือสังคมมันเป็นแบบนั้น แต่ถามว่าสังคมเกิดจากอะไรล่ะ
อืม
สังคมก็เกิดจากปัจเจกนี่แหละ
อืมฮะ
ก็คนแต่ละคนรวมกันมันถึงเป็นสังคม
ครับ อืม
ฉะนั้นในพุทธศาสนาเนี่ยเห็นว่า2อย่างนี้อิงแอบกัน ฉะนั้นพุทธศาสนาเองมีวัฒนธรรมมีวิธีฝึกให้สังคม ภาษาพระใช้คำว่าสังฆะ
ครับ
คือหมู่ใหญ่เนี่ยมีวินัยมีข้อแนะ
อืม
มีระบบกัลยาณมิตรมาช่วยแนะ ให้คนแต่ละคนหรือปัจเจกที่อยู่ในนั้นเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลง แล้วตัวเองก็เป็นกัลยาณมิตรให้กับคนอื่นต่อไป เหมือนวันนี้ถ้าเกิดสื่อ
อืม
มีอย่าง ETV มีโทรทัศน์เพื่อการศึกษา มีผู้ดำเนินรายการที่ถามได้จึ้งๆ
ครับ
อย่างคุณบอยอย่างเงี้ยไม่นานคนก็จะเริ่มสนใจฟัง
อืมอืม ครับ
แล้วก็จะเปลี่ยนไป แล้วก็อาจจะสร้างเทรนด์ใหม่ขึ้นมาทำให้คนอยากรู้อยากสนใจในเรื่องที่เป็นไปเพื่อความดีงาม
อืม อืม
ของชีวิต แล้วสุดท้ายเมื่อเป็นแบบนี้มากเข้ามากเข้า มันก็จะมีแต่สื่อดีๆ สื่อน้ำดีแล้วน้ำดีก็จะไล่น้ำเสีย
ครับ อืม
คำถามคือวันนี้สื่อเองขออภัยก็คิดแบบว่า อ๋อ ละครมันต้องตบจูบ
เรตติ้งต้องมา
ต้องเอาเรตติ้ง
อ่า
ฉะนั้นพอคิดอย่างนี้ เพราะคิดว่าในส่วนของสังคมเขาต้องการแบบนี้ก็ให้
อืม
เขาได้ตามใจ ซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บสังคมมันก็เลยอยู่อย่างนั้นนะที่ไปดูเกาหลีใต้เสียพรไปดูหลายๆประเทศที่เขารู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์มันมีพลังขนาดไหน
อืม ครับ อืม
แล้วสุดท้ายมันเปลี่ยนสังคมเขาได้
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่อยากจะชวน
ครับ
วันนี้โลกของธุรกิจอย่าง Amazon เข้าไปถึง create demand
อืมอืม
ให้คนอยากซื้ออะไรละ
ครับ
ทำไมเราที่ทำเรื่องสื่อดีๆ เรื่องการศึกษา เราไม่หากุศโลบายดีๆ มาทำให้คน
อืม
อยากจะทำดีด้วยกัน อยากจะเรียนรู้ อยากจะคิด
ครับ
อยากจะพูด อยากจะทำในสิ่งที่ถูก เพราะถ้าเป็นอย่างนี้ คิดถูก พูดถูก ทำถูก รับรองชีวิตมีแต่รุ่ง ไม่มีร่วง
ครับผมขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงนะฮะคุณผู้ชมครับผมเชื่อว่าข้อมูลที่เราได้มีการพูดคุยสนทนาธรรมกันในวันนี้เนี่ยน่าจะนำไปปฏิบัติใช้ได้อย่างง่ายเพราะฟังแล้วเข้าใจง่ายหลักธรรมทุกอย่างเข้าใจง่ายวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากๆสำหรับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับพระอาจารย์มหานภันธ์สันติพัทโทนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
อนุโมทนาเจริญพร
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในช่วงของปริศนาธรรมนะครับว่าที่วัดแห่งนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างสักครู่เดียวครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ศาลาหลวงพ่อโชคดีนะครับหลายๆคนที่มีโอกาสมาวัดแห่งนี้เนี่ยคงจะได้มีโอกาสมากราบไหว้หลวงพ่อโชคดีกันแต่หนึ่งในนั้นอยากจะให้คุณผู้ชมนั้นได้ทราบว่าจริงๆแล้วการกราบไหว้หลวงพ่อโชคดีเนี่ยต้องการสื่อถึงอะไรหรือขอพรแบบไหนถึงจะโชคดีหรือเปล่าเดี๋ยวมาพูดคุยกับพระอาจารย์กันหน่อยกับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรครับ ในช่วงนี้ก็อาจจะเบื้องต้นเลยนะครับเอาแค่ชื่อศาลาก่อน
ครับ ครับ
ให้เป็นเห็นปริศนาธรรมแล้วเอาไปลงมือทำ
ครับ
ศาลานี้ชื่อศาลาหลวงพ่อโชคดี
อืม
อาตมาจะบอกญาติโยมบ่อยๆว่าหลวงพ่อท่านน่ะโชคดีแต่โยมมันจะโชคดีหรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าโยมทำอะไรและโดยมากก็จะชวนโยมให้รู้ตื่นเบิกบานทำดีก็จะได้โชคดี
ครับ อืม ครับ ครับ
ในพุทธศาสนาเนี่ยพระเจ้าตรัสว่าสติมโตสทาพัทธังคนมีสติโชคดีทุกเมื่อ
ครับ
ความหมายก็คือถ้าโยมมีสติระลึกได้เนี่ยใช้ปัญญาที่เขาบอกสติมาปัญญาเกิดเนี่ย
อืม
โยมจะสามารถสร้างโชคให้กับตัวเองได้ตลอดเวลาและไม่ใช่เฉพาะตัวเองครอบครัวสังคมองค์กร
ครับ
ประเทศไทยหรือโลกใบนี้ฉะนั้น คนฉลาดทำเคราะห์ให้เป็นโอกาสแต่คนประมาททำโอกาสให้เป็นเคราะห์ถ้าอยากโชคดีก็ขอให้มีสติแล้วก็สร้างโชคให้กับตัวเองอันที่สองเวลากราบพระออนอยากให้เห็นว่าพระเนี่ยพระประธานในศาลาหลวงพ่อโชคดีเนี่ยพระปางมารวิชัย
อืม ครับ
ซึ่งแปลว่าชนะมาร
อืม
ฉะนั้นหลายท่านเนี่ยเวลาท้อแท้ใจมากราบไหว้ขอพรพระขอให้นึกถึงเหตุการณ์ ในตอนที่พระเจ้ากำลังจะตรัสรู้ปางนี้คือปางที่พระเจ้าอธิษฐานจิตว่าสิ่งดีบารมีที่พระองค์ทำมาเนี่ย
อืม
ณวันนี้วันที่จะเอาชนะมารทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิเลสมารหรืออื่นๆในที่สุดเพราะพระองค์ยืนหยัดอธิษฐานแปลว่าตั้งจิตมั่น
ครับ อืม
เพราะพระองค์ตั้งจิตมั่นอย่างนั้นพระองค์ถึงผ่านอุปสรรคนั้นและสุดท้ายเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าได้ท่านญาติโยมก็เช่นกันนะว่าวันนี้โยมกำลังเจอทุกข์เจออุปสรรคเจออะไรอยู่เมื่อกราบพระแล้วขอให้ได้หัวใจแห่งความชนะคือความชนะใจตัวเองชนะกิเลสจากเหตุที่กราบพระประธาน
อืม อืม ครับ
ปางมารวิชัยถ้าทำได้แบบนี้คือการเอาปริศนาที่อยู่ในพระพุทธรูปในชื่อศาลาไปทำให้เกิดโชคดีกับตัวเองและสุดท้ายก็เอาชนะปัญหาที่อยู่ในชีวิตได้ในที่สุดเจริญพร
ครับขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับความรู้จากหลักธรรมในวันนี้ผมเชื่อว่าใครก็ตามนำกลับไปปฏิบัติธรรมนะฮะน่าจะเกิดผลดีต่อชีวิตประจำวันแน่นอนนะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสุขใจไปกับธรรมในวันนี้เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมท่านใดอยากจะรับชมย้อนหลังนะครับสามารถรับชมได้2ช่องทางด้วยกันนะครับช่องทางแรกผ่านทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv อีกหนึ่งช่องทางผ่านทางแพลตฟอร์ม YouTube นะครับ search ไปที่ ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสุขใจไปกับธรรมวันนี้เวลาหมดแล้วผมพร้อมทีมงานเราลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ